โอ้ครูโอ้ย
โอเคครับ พี่ โอเคครับลูกพี่ลูกพี่ครับไปเลยครับ
ผมคิดว่า เออ
ครับ
ลูกศิษย์เราคิดว่าเราน่าจะตายกลางทะเลทรายอ่ะ
ครับ ครับ ไม่เป็นไรครับคุณลูกพี่เดี๋ยวผมเอาเตียงไปฝากครับ
ผมเจอสกอริโต้อ่ะ
อุ้ย
เออนี่เงียบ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  อะไรใครโรคจิตไม่มีไม่มีจริงอืม โอ้ยสกอริต้ามายิงเออ มันตายยากเลยอ่ะเลือดต้องหก
ขอโทษนะครับคุณพี่ผมขอ
ดังไปตั้งหกเออ
save ที่นอนก่อนนะครับโอเคครับคุณ
ไม่ตั้งเมื่อไหร่วะเนี่ย
ขอโทษครับพี่
โอ้ โอ
ขอ้โทษครับพี่
ย
ผมไม่ตั้งใจครับพี่ ขอโทษครับพี่
นี่อยู่ไหนกันไม่รู้เออ
อุ้ยคุณผมเจออูฐได้อะเอากลับบ้านไหม
เอาดิใครบอกไม่เอา แล้วอยู่ไหนกันไม่รู้
มันมาแล้วพี่ลูกพี่ครับว่ามาเถอะครับลูกพี่เจ้านั้นผมตายนะครับลูกพี่ครับว่ามาเถอะครับผมขอร้องครับลูกพี่
ลูกผีก็จะตายอย่างนี้เหมือนกันครับน้อง
ลูกพี่ครับมันบังบูเลยลูกพี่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 
เอ้าผมไปลูกพี่เฉยเลยเออใครเป็นหนูนั่นมา
อ้า พี่ครับ อูเดี๋ยวผมไปจับนะครับแล้วลูกพี่ไปทางนู้นครับ
อืม
อูดครับมานี่ครับลูกพี่ครับทางนี้ครับลูกพี่ลูกพี่
เฮ้ย
พี่
นี่ลูกพี่เจอแล้วพี่น้อง
ลูกพี่อยู่ตรงนี้ครับลูกพี่
ไอ้เราพูดตายกันอย่างนี้
ลูกพี่ลูกพี่ช่วยดี
นอนดีกว่างั้น
ลูกพี่
เฮ้ยมาไอ้ตัวนี้มันมันมันแกล้งลูกศิษย์ข้า ส่งหัวเข้ามา
นั่นครับลูกพี่นั่นนะครับมันใช้ชุดเกราะเป็นลูกพี่แล้วก็มันมาทางนี้ครับ
แกกล้าเลียนแบบฉันเหรอเออเออ
ลูกพี่ก็ลูกพี่กับผมจะว่าผมจับอูดก่อนนะครับลูกพี่
อืม ลูกพี่จัดการไอ้พวกนี้เองไอ้ตัวกระล่องก้อยเองเนี่ย
พี่ครับได้อูดแล้วครับ พี่กับได้อูดแล้วครับ ได้อูดแล้วครับแต่ว่าผม
เออ เออ
หาอูด
เออเออ
ลูกพี่ครับคิปเปอร์คิปเปอร์ครับลูกพี่
เซล เออเอามันตายไปแล้วอะ
ยังครับ ไม่ตาย คุณลูกลูกพี่ครับช่วยผมดิ
ลูกพี่จะตายแล้วพี่หน่อย
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ไม่เป็นไรครับลูกพี่เรา save เลยครับ ไป ไม่เป็นไรครับลูกพี่ไม่ต้องเสียดายมันครับ
อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ย
คุณครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลูกพี่แรกเป็นไงเนี่ย
นี่มาเอาข้องแล้ว
พี่ครับเรานอนกันก็ไม่ครับผมพี่มันเยอะเกินครับ
ตายมาแล้วเนี่ย
อูดนะครับ
โอ้ยอยู่นี่เนี่ย
ยังอยู่โอเคครับ
นี่ ช่วยเอ่อที่เรามามาแลกตายกันไปแล้วเนี่ย
นี่ไงครับ
มันเกิดแล้ว
วันนี้ได้ไปได้แต่กับ
เฮ้ยมันมี spawner
ครับ ลูกพี่ครับ
ครับ ช่วยหน่อยได้ไหม
ครับลูกพี่
มันไม่จบรีแน่เราตายกันที่ตลอดชีวิตแน่
มันนอนไม่ได้ครับลูกพี่
มันก็เอาให้มันได้หมดดงนี่หมดเลยงั้น ไอ้ตัวไหนมันมันเดินมาตรงนี้
ไม่มีใครเอาผมคิดว่าลูกพี่ ตัวนี้
มันบอกว่ามี spawner ไงไม่ฟังเลยไง
ไม่ไม่ตัวนี้มันตามเราอยู่นี่ไอ้
อ๋อมามามา
มันใช้โล่ในการ
กดค้างกดค้างอะไรกดค้างกดค้างกดค้าง กดค้างดู ทิม
โอ้ยผมมาแล้ว
เออน่ะมันก็มึนอย่างนั้นแหละปกติ มานอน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  เออมาเร็วมาเร็ว
ผมคิดว่าผมคิดว่าลูก ผมคิดว่าลูกผี ผมคิดว่าลูกผีมันนั่งมองหน้าหาเรื่องอยู่ครับ
อ๋อ บอกว่ามีอะไรก็บอกผมเลย
แต่มองตาผมน่ากลัวกว่าแต่มันหลอกให้
มันมีแล้วอ่ะมันเดินมาหาผมแล้ว
ไม่ได้
แล้วก็หนีดิ
พี่แมงมุมมาจากได้ดิ
อะไรวะเนี่ย
พี่
โอ้โห
ข้องกากะลูกพี่
คนหัวคุณอ่ะ
ถ้ามีเพชร ตาย
อืม
โอ้ยน่าใจ
อืม อืม
ดีนะยังมีเซฟอยู่ถ้าไม่ถ้าไม่มีเซฟนี่พวกต้องเดินไปมันแหละ
อืม
เออจะว่าไปกระบองเบรกนี่ก็เหมือนกันนะนี่
พูดไปไหน
พูดอยู่ตรงนั้นเลยกับลูกปี
พูดตายแล้ว
ตายเลยครับอย่างอยู่
ดูไงมันตายแล้ว
อ่ะนะครับลูกพี่มันเดินไปแถวไหนแล้วแหละถ้ามันตาย
มันเดินอ่อนไง
ถ้ามันไปไหนแล้วก็เรื่องของมันครับ
มันเยอะเลยอ่ะ มันเยอะจัง ทำไมโอ้ผมเรียกเป็นคนแรกไม่ผมแหลงใต้เนี่ย
ครับ ตัวกับพี่ ตัวกับพี่ ตั้งใจครับ
ผมฆ่ามันพันกล่องอ่ะมันเยอะเลยอ่ะอิสปอนเนอร์
โอ้ย ตัวกับพี่
เอ้ยมันโอ้ตกใจนะคุณผมก็ฆ่าคนไปหนึ่งคนเนี่ยก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นสี่แล้วเนี่ย
อะไรตาแดงๆเนี่ย ตาแดงๆที่ไว้ใจ
เก็บอาวุธเยอะเก็บอาวุธไว้ เราต้องการอาวุธเราไม่ต้องการ
อาวุธ
เฮ้ย
จะ
เจอของชาร์จ
เสน่ห์ ไม่มีโอ้ยใครมาตีผมใครมาตีผมใครมาตีผมมาใครมาตีผมใครมาตี
เจอรองเท้า กุ๊ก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 
เฮ้ยผมเจออันนี้คุณลูกปี้มันน่าจะคาบได้นั่นนี่วะ
อันก็เอาให้หมด
ปี้มันเป็นใบไม้อะไรอย่างมันคาบได้นะผมว่า
คุณจะแรงตายอย่างคลิปเลยไหมครับเนี่ย
มันติดครับสำเนียงผมครับ มีปัญหาไหมครับ
อ๋อ ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ เออโอเค โอเค
ครับ ลูกพี่ไม่ไม่เอาอาวุธเนี่ยของเล่พี่นี่ลูกพี่
ผมมี
เนี่ย
ผมมีเป็นล้านนะเนี่ยคุณผู้ชมไหม
เอ็นชาติ ปีแต่ว่ามันเอ็นชาติมากเลยนะ
ไหนชาร์จชาร์จ
มันเก็บอยู่ดิลูกพี่
ผมก็มีเหมือนกันรองเท้าชาร์จ
น่าจะเป็นเอ็นชาติทุกอย่างเลยนะครับลูกพี่มีดาบเอ็นชาติด้วยครับลูกพี่กิปเปอร์มาจากไหนดีวะ
ปกติกดค้างดิ ไม่กระโดดได้แค่นี้อ่ะ มันเอ็นอะไรวะ อะไรตีตูด เจ็บจังเลย
ปีมันนี่มันเอ็นจ้านะครับลูกปีผมอยากเดี๋ยวอันนี้ไม่ชุดก่อนนี่มันแปลกๆนะครับลูกปีมันผมอยากได้ครับ
ก็โยนดิ
ชุดกอทองครับลูกผีอ๋อมันไม่กันเลย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อไม่รู้อะไรนี่อะไร ว้าว
อืมเอาเหล็กทิ้งแล้วก็ ไม่ใช่ไม่ใช่เอาดาบ
ปีจะไม่มีคุณนะครับอันนี้มันมีเล็กเลยครับอุ้ยมีทองครับลูกผีมัน